สมุนไพรชีวภาพแผนโบราณหลานหลง มีสรรพคุณ ใช้แทนการอยู่ไฟ ขับน้ำคาวปลา ขับโลหิตระดูเสีย ขับเหงื่อ แก้พิษสำแดง แก้สิวขึ้นหน้า ฝ้าเลือด บำรุงน้ำนมมารดาหลังคลอดบุตร หากว่ารับประทานต่อเนื่องประจำ อาการไข้ป่วยด้วยธาตุสมุฏฐานที่เป็นอยู่นั้น ค่อยๆทุเลาเซาไปครับ สุขภาพจิต สุขภาพกาย สิกลับคืนมาเป็นปกติดีในที่สุดครับ แล้วก็สิสมบูรณ์แข็งแรง มีอายุวัฒนะยืนยาว สุขสบาย ไปตามกาลเวลาอันสมควรครับ ยานี่เป็นยาสามัญประจำบ้าน รับประทานได้ทุกเพศทุกวัย สตรีในระหว่างอยู่ไฟหรือหลังคลอดบุตร หรือผู้ที่หายป่วยอยู่ในระหว่างพักฟื้น รับประทานได้ครับ